สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel พาเพื่อนกิน in สุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้ลี่ยืนอยู่ที่หมู่บ้านรางกระทุ่มจากตำบลสนามชัยลี่นะคะ มาตามคอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าน้องเหมียวเหมียวยิ้มนะ เขาบอกว่าที่รางกระทุ่มเนี่ยมีร้านก๋วยจั๊บสิบบาท และก๋วยเตี๋ยวสิบบาทรสเด็ดมาก อยากให้ลี่ได้เข้ามาลอง ถือว่าเป็นร้านลับของคนสนามชัยถือว่าได้เลยนะ เพราะว่าจากระยะทางที่เข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่แนะนำเข้ามาเนี่ยลี่ก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่ามีร้านเด็ดร้านดังเนี่ยอยู่ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยสโลแกนร้านนี้นะจ๊ะขายแพงกินที่ไหนก็ได้ แต่ขายถูกอ่ะต้องที่นี่เท่านั้นจ้ะ ตามไปดูเลยค่ะว่าก๋วยจั๊บสิบบาท และก๋วยเตี๋ยวสิบบาทหน้าตาเขาเป็นยังไง ตามเลย ค่ะลี่ก็เข้ามานั่งในร้านเจ๊จิ๋มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนี่ยบรรยากาศร้านก็เป็นแบบนี้เลยโปร่งๆนะคะ โซนเขาจะมีสองโซนนะคือโซนด้านบนหน้าร้านเนี่ยก็จะมีประมาณ ห้าหก โต๊ะนะคะ ถ้ามากันหมู่คณะใหญ่เนี่ยด้านล่างเขาก็จะมีที่รับรองอีกนะก็ข้างล่างก็จะประมาณ ห้าหก โต๊ะเหมือนกันบรรยากาศร่มรื่นมากแล้วคุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่จอดรถนะคะนี่ไม่ว่าจะจอดรถด้านข้างของร้านหรือว่าจะเป็นหลังร้านนะคะก็จะมีลานจอดรถให้บริการนะคะ ลี่มาช่วงเที่ยงพอดีคนเขาก็ทยอยเข้าออกยังไม่หยุดเลยนะคะแต่ว่าลี่เข้ามานั่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่เขาแล้วก็รบกวนลูกค้าท่านอื่นนะคะลี่ก็เลยสั่งเมนูอาหารไปแล้วนะก่อนที่เราจะมานั่งตรงนี้นะจ๊ะก็ร้านเจ๊จิ๋มนะคะ signature ของร้านเขาที่มาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเลยก็คือก๋วยจั๊บนะจ๊ะตอนนี้พี่เขาก็ทำอาหารเมนูมากมายแล้วตอนนี้ก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเย็นตาโฟข้าวตามสั่งมีหมด เดี๋ยวเรามารอดูเลยดีกว่าว่าอาหารหน้าตาเขาเป็นยังไงและก๋วยจั๊บสิบบาทเป็นยังไงจ๊ะ มาแล้วค่ะ นี่ ก๋วยจั๊บสิบบาทโอ้โหคุณคะในถ้วยเนี่ยคือมันไม่ได้น้อยเลยนะสิบบาท โอ้โห ดูดิ เขาก็จะมีนี่ไข่นะคะ หมู แล้วก็เขามีข้อไก่อย่างนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เลือดนี่ โอ้ย จริงๆอ่ะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบทานอาหารหลากหลายเนี่ย คือ สิบ บาท นี่แล้วเมื่อกี้ได้คุยกับพี่เขานะคะ เขาไม่ได้มีแค่ก๋วยจั๊บอย่างเดียวนะจ๊ะที่ สิบ บาท ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกจ้า นี่ คุณคะ ในก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกชาม สิบ บาทเนี่ย เขาก็จะมีหมูนะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นให้คุณนะ โห นี่หมูเขาพี่เขาให้หลายชิ้นนะ แล้วก็ผักนะ ดูดิ เอาจริงๆอะ ถ้าเป็นเรียสองชามนี่ก็อิ่มแล้วนะ ถ้าสำหรับเมนูเส้นนะ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบว่า เฮ้ย เออ อยากลองรสชาติพี่เขาเป็นยังไงนะคะ นี่เขาก็มีให้คุณเลือกนะ ถ้าคุณไม่ทานหมูน้ำตก เขาก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสแบบนี้ให้ด้วยเช่นกันนะ หมูน้ำใสชามนี้ก็ สิบ บาทเช่นกันนะคะ นี่น่ากินมาก ดูดิ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ พี่เขาก็มีบริการนะคะ นี่ชามนี้คุณ ยี่สิบ บาท เฮ้ย เขาให้ลูกชิ้นน่ะ ให้สามลูก นี่มีทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วนะจ๊ะ ในชามเดียวกัน แล้วขอบอกว่านั่งอยู่เนี่ย น้ำซุปพี่เขาหอมมาก โอ้ย หรือว่าถ้าใครนะคะ ไม่ชอบเมนูใส่เส้นแบบนี้นะ พี่เขาก็มีอาหารตามสั่งให้ด้วย นี่ลิสั่งมาให้ทุกคนดูนะคะ กะเพราจานนี้ ยี่สิบ บาท เรียกว่าร้านเนี้ยน่าจะมาเป็นขวัญใจของน้องๆ หรือว่าพี่ๆที่ทำงานอีกหลายคนเลยนะคะ สำหรับร้านนี้ แล้วก็ร้านเนี้ยเจ๊ติ๋มเนี่ยเขาเป็นขวัญใจของชาวสนามชัยด้วยนะจ๊ะ ขอบอก ร้านลับ สิบ บาท ก๋วยจั๊บ สิบ บาทที่มีอยู่จริงนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติเขากันเลยดีกว่า หืม น้ำซุปเขาเข้มข้นมาก แล้วลี่ชอบอะไรรู้ไหม เลือดเขานิ่มมาก อืม มิน่าทำไมก๋วยจั๊บเขาถึงเป็น signature ของร้านนี้ รสชาติเข้มข้นนี่ขนาดแค่สิบบาทเขายังให้จุกๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวลี่มาต่อที่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก คือลี่ชอบร้านนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่แบบไม่ทานเนื้อเงี้ยเขาก็มีหมูน้ำตก แต่สำหรับสายเนื้อแบบเราก็พลาดไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก็คือสองน้ำเนี้ยจะมีความแตกต่างกันก็คืออย่าง อ่า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยเขาจะมีความเข้มข้นของน้ำซุปนะ จะเข้มกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ แต่ว่านี่โห คุณคะ คือแม่งสิบบาทเยอะมากนะ ดูดิ ที่ว่านะ เอาจริงๆอะ ถ้ากินก๋วยจั๊บกับก๋วยเตี๋ยวหมูสองชามก็อิ่มละ ซึ่งเราจะจ่ายในราคา ยี่สิบบาทนะ ได้กินสองอย่างเลย เอ่อ ขออนุญาตชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อนิดนึง อื้อหือ โอ้โหคือแบบเนื้อเปื่อยคือเปื่อยจริงๆแล้วแบบ มันกรุบกรอบเพราะว่าพี่เขาให้แบบเอ็นมันอะใส่ลงมาด้วยแล้วมันเลยโอ้โหฟินมาก ค่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่กะเพราเลยนี่อาหารตามสั่งที่ร้านนี้เขาก็มีให้บริการนะคะกะเพราจานเนี้ยยี่สิบบาทกะเพราจานหนึ่งนะโอ้โหเป็นไงล่ะร้านนี้เขา ราคาถูกให้เยอะแล้วพี่เขาน่ารักทุกคนเลยนี่บริการแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วคนที่มาส่วนใหญ่นะคะคือรู้จักกันหมดจำได้จำกันได้หมดนะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน โอ้ รสชาติถึงใจ โอ้รสชาติจะได้เลยอะ โอ้ที่จะบอกว่าข้าวเขานิ่มมากเลยนะ อืม แต่ถ้าสำหรับใครที่กลัวไม่อิ่มนะคะพี่เขาอ่ะก็จะมีไซส์แบบสามสิบบาทอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็นกะเพราเป็นแบบพวกปลามงปลาหมึกอะไรเงี้ยเขาก็มีให้นะก็ลองมาเลือกเอานะคะว่าอยากทานแบบไหนเดี๋ยวลี่ขอตัวทานก่อนละกันนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามื้อนี้ราคาเท่าไหร่ค่ะ ทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เกลี้ยงคุณคิดดูเยอะไม่เยอะอะข้าวกินกันไม่หมดนี่ลี่ทานกันสองคนด้วยนะคะก็มื้อนี้นะทั้งหมดเลยนะเฉพาะค่าอาหารเนี่ยเจ็ดสิบบาทนะคะมีน้ำอัดลมขวดหนึ่งเนี่ยสิบห้าบาทเป็น ทานสองคนคุณพระไม่ถึงร้อยเลยมื้อนี้จบที่แปดสิบห้าบาทนะคะโอ้โหเป็นไงแล้วขอบอกเลยว่ารสชาติพี่เขาอะ เด็ดจริงนะ ถูกราคาถูกอร่อยสะอาดโอ้โหอยากจะให้เพื่อนๆนะคะใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะจ๊ะแวะมาลองดูนะสนามชัยนะจ๊ะแค่นี้เองแล้วก็เมื่อกี้นะคะลี่ได้มีโอกาสคุยกับพี่เจ้าของร้านนะคะอยากรู้ว่าทำไมพี่เขาถึงขายสิบบาทเขาจะไปเอากำไรจากตรงไหนมาทำร้านเนาะก็เลยเขาเลยบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาทำสวนมะม่วงแล้วมันเกิดน้ำท่วมนะในยุคในยุคนั้นน่ะ เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำอะไรดีวะอ่ะลองมาทำก๋วยจั๊บละกันเพราะว่าที่บ้านชอบกินอ่ะก็มาลองทำไม่รู้จะขายราคาเท่าไหร่ค่ะคุณเขาก็เลยว่าอ่ะคนหมู่หมู่เดียวกันขายสิบบาทนี่แหละเอาขายง่ายตอนแรกพี่เขากินงี้นะเอาขายง่ายก็เลยเป็นที่มาที่ไปของก๋วยจั๊บสิบบาทนะคะแล้วต่อมาเนี่ยร้านเนี่ยพี่เขาเปิดมาหลายปีแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนคนเข้ามามากมายแบบเยอะมากพี่เขาเลยบอกว่าลองทำอย่างอื่นมาเพื่อขายนะคะนอกจากนอกเหนือจากก๋วยจั๊บนะพี่เขาก็เลยมีอาหารตามสั่งก๋วยจั๊บหมูน้ำตกสุกี้ข้าวผัดกะเพราอะไรเงี้ยเขาก็จะมีสองราคานะถ้าใครอยากมาลองทานแบบหลายๆแบบแบบลีเนี่ยก็จะมีสิบบาทก็แจ้งพี่เขาตั้งแต่สั่งเลยนะคะหรือว่าใครที่มาและอยากจบชามเดียวเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ยี่สิบ สามสิบนะคะแล้วแต่ว่าคุณเลือกทานอะไรนะพี่เขานะจ๊ะเปิดปิดเนี่ยให้บริการแปดโมงครึ่งนะถึงบ่ายสองแต่ คุณคะ แต่ถ้าคุณอยากจะมาทานก๋วยจั๊บลี่แนะนำเลยว่าคุณต้องมาก่อนบ่ายโมง เพราะว่าตอนที่ลี่มาเนี่ยนั่งปุ๊บก๋วยจั๊บหมดจ้า ดีนะลี่โทรมาก่อนนะ ถ้าไม่อยากพลาดแล้วก็นี่เลยค่ะ เบอร์โทรและพิกัดร้านนะคะลี่จะลงไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะ ก็ใครจะไปจะมานะ ก็ลองเช็คมาตาม อ่า จี พี เอส ได้เลยนะคะ มาไม่ได้ยากเลย แล้วก็พี่เขามี อ่า ที่จอดรถเนี่ยรับรองคุณ ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านก๋วยจั๊บสิบบาทเจ๊จิ๋มนะจ๊ะ ก็แวะมาลองชิมกันดูนะ อี พี นี้ลี่ต้องฝาก channel ไว้ด้วยนะคะ พาเพื่อนกิน in สุพรรณบุรี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ แล้วคุณจะได้รู้ค่ะว่าสุพรรณบุรีมีของอร่อยอีกเยอะแยะเลย ไว้เจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะ อี พี นี้ บ๊ายบาย